สวัสดีครับพบกับหนึ่งแม็คโครซิ่งเช่นเคยครับ ไม่ได้เจอกันนานนะครับ ตอนนี้ จะมารีวิวฟอร์ดคันเดิมนะครับฟอร์ดคันเดิม ปีนี้ ทำไปเยอะ ฟอร์ดนะครับฟอร์ดเรนเจอร์นะครับ เครื่องเดิมไม่ได้ทำอะไรเลย ครับเครื่องเดิมนะครับ เดิม แม็กสิบห้าครับ แม็กสิบห้ากว้าง แปดจุดห้า ยาว สามสิบเอ็ดคูณ สิบจุดห้า นะครับ เดิมเดิมฟอร์ดยกดัม นี่นะครับ เอาหน่อยช่วงนี้ ยังไม่ได้ทำอะไรใหม่ พัดลม ย้ายนะครับจากด้านหน้าปีนี้มาทำใหม่ครับ พัดลมย้ายมาไว้ด้านหลัง นะครับ พัดลมแอร์นะครับแอร์ย้ายมาไว้ด้านหลัง ด้านหลังหมดเลย เพลาลอยครับปีนี้เพิ่มมาคือเพลาลอย อ่า เนื่องจากเพลาเดิม <laughs> สู้ไม่ไหว แต่ก็สามปีนะครับเพลาเดิมเพลาเดิมใช้ได้สามปีของฟอร์ด แบกนะครับไม่ใช่ไม่แบกแบกนะครับ แม็ก ของอะไรเนี่ย นะ อ่ะแม็ก อืมใจแอนอ๋อใจแอนครับ รอยเดิมๆเหมือนเดิม ก็ยังคงความเดิมเหมือนเดิม มีเพิ่มเติมก็คือแม็กเพลาลอยของปีนี้นะครับแล้วก็ โช้คใหม่สองต้น แกนยี่สิบมิล ทีวันแหวว ชุดดัมก็ยังเหมือนเดิม อ่าเปลี่ยนจากดัมไฟฟ้า นี่นะครับเปลี่ยนจากดัมไฟฟ้านะครับเป็นตัวนี้ นี่คือการยกชุดอุปกรณ์ยกดัมครับ นี่ก็คือ เขาเรียก ปั๊มปั่นหน้าเครื่องนี่นะครับปั๊มปั่นหน้าเครื่อง นะครับ นี่ติดสายพานมาสองเส้น เครื่องก็ยังพอดูได้นะครับวิ่งวิ่งอยู่ แต่ตั้งแต่จะไม่ดัง <laughs> ไม่ได้ใช้นาน พอได้อยู่ ไม่ได้ขายนะครับ อ่า ชุด อ่าตัวนี้ตัว control น้ำขึ้นขึ้นขึ้นดั้มเนี่ย control นี่คือ control มัน อันนี้ติดตั้งมาจากช่างเอสนะครับช่างเอสหินกองที่จันทบุรีครับ จันด้วยกันเนี่ยครับ ไม่มีอะไรเพิ่ม มี หม้อน้ำมัน ท่อก็เหมือนเดิมทีนี้ มีเพิ่มเติมมาสองอย่างปีนี้ก็ อันนี้เป็นโฟวินนะครับสี่คูณสี่ภายใน ภายในก็ยังเดิมเดิม เหมือนเดิม มีซับบล็อกคู่หนึ่ง บล็อกคู่หนึ่ง อ๋อ นี่นะครับ เพลาลอยต้องใช้ตัวนี้ครับเบรกมือ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น อุปกรณ์ตัดแขนข้างหน้านะครับ ตัดแขนหน้า คือไม่ไม่ต้องใส่ไม่ต้องให้มันเข้าสี่ล้อครับ ขับเคลื่อนสองล้อ ใส่โลปุ๊บมันจะขับเคลื่อนสองล้อจะตัดออกครับ เราจะตัดอุปกรณ์ทิ้งให้มันขับแค่สองล้อ นอกจากเรามีปัญหาการลื่นหรือการจมเนี่ยเราถึงจะ เปิดตัวนี้อุปกรณ์สี่ล้อเราจะทำงานเหมือนเดิมครับ โฟเหมือนเดิม ใส่โฟได้ใช้ได้ทุกอย่างครับเหมือนเดิมปกติ ทีนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวจะไปรีวิวทุกๆคันให้ให้ดูนะในทีม ฝากทีมงานของผมด้วยนะครับ หงุดหงิดสะกิดได้แล้วพเนจรทีม ในนามหนึ่งแม็คโครเล็กเหมือนเดิมครับหนึ่งแม็คโครเล็ก นี่นะครับหนึ่งแม็คโครเล็กนะครับ เบอร์ตามนี้ครับใครต้องการ ต่อดั้มเล็ก ไถเล็กแมคโครเล็กติดต่อทีมงานของเราได้นะครับ มีให้บริการครับ เจอได้สองเบอร์นะครับกิตติพงศ์ก็ได้นะครับเหมือนกัน ผู้จัดการทีมของเราเองครับ กิตติพงศ์ จะรีวิวทุกคันให้ดูนะครับ บางฝุ่นก็ยังเหมือนเดิม อ๋อลืม อันนี้ ว่าชุดนี้มาจากเชียงใหม่นะครับ กระบะเนี่ยมาจากเชียงใหม่ชุดนี้มาจากเชียงใหม่ซื้อเชียงใหม่ ปีนี้ ฝาท้ายใหม่เนื่องจากการใช้งานดุดันมาก พัง จะเก่าๆหน่อยช่วงนี้ น่า ขอบคุณนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ จะทำคลิปให้ชมกันเรื่อยๆครับ